สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พบกับ BB Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้จะพาทุกคนไปไหนนั่นเอง ก็คือก๋วยเตี๋ยวห้อยขาค่ะทุกคน แวะมาบุรีรัมย์ก็ลองแวะกันดูหน่อยเนาะเห็นคนอื่นเขารีวิวกันเยอะก็อยากรีวิวกันบ้างเนาะไปชิมกันเลยค่ะว่ามันจะอร่อยไหมไปกันเลยจ้ามาถึงก็ไม่รอช้านะคะ ดูเมนูกันเลยค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นเมนูของทางร้านเขาบอกว่า signature ของเขาก็คือก๋วยเตี๋ยวเรือนั่นเองค่ะ เราก็เลยสั่งเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือไปค่ะทุกคน แล้วก็จะมีแบบส้มตำนะคะ เราสามารถสั่งได้นะคะ บอกเลยว่าต้องลองค่ะทุกคน นี่นะคะ จากนั้นก็รอค่ะแป๊บเดียวก็ได้แล้วนะคะ ทุกคน มาลองชิมกันเลยนะคะ ว่ามันจะอร่อยหรือเปล่า นี่นะคะก็คือเป็นบรรยากาศค่ะทุกคน ซึ่งตอนนี้คนก็ไม่ได้เยอะเนาะ นี่เลย ก็จัดไปเลยค่ะ ปรุงกันเลยค่ะทุกคน ก็มาชิมกันดูนะคะว่ามันจะอร่อยไหมตรงนี้ก็ยังอยู่ติดถนนนะเนาะเสียงมันก็จะเสียงดังนิดนึงนะคะทุกคน
ลองไหม
จากที่ลองไปนะคะก๋วยเตี๋ยวนะคะ เราให้ประมาณหกเต็มสิบค่ะทุกคน ตอนนี้ก็เอ่อที่เด็ดคือเป็นส้มตำค่ะทุกคน ส้มตำเด็ดมากอร่อยมากค่ะ ให้สิบเต็มสิบค่ะ นี่ก็งงมากค่ะทุกคน พากย์ทีไรเสียงไก่ก็ขันทุกทีค่ะทุกคน <laughs> ไม่เกี่ยวกับคลิปนะ อันนี้ก็คือ นี่นะคะ ก็คือบรรยากาศรอบๆค่ะทุกคน ก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ อันนี้คือถ่ายเยอะมากเลยค่ะ แต่ปรากฏว่าเมมเต็มแล้ว คือยังไง ยังไง คือถ่ายฟรีค่ะทุกคน ก็เลยได้ภาพมาแค่นี้ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ